121 ใจเย็นๆแล้วกินพุดดิ้งเต้าหู้สักหน่อยนะ ฉันเป็นผู้มีเกียรติฟามาโอดินเบนะ ฉันจะไม่ร้องเพลงหรอก ถ่านดำพูดอย่างยืนกราน ฉันไม่เชื่อว่านกโง่ตัวนี้จะรู้วิธีการร้องเพลง ความพึงพอใจแสดงออกมาบนใบหน้าของคอรัตซู มันยากที่จะได้เห็นเขาเสียหน้า เอมี่รู้สึกผิดหวังเล็กน้อย เธอหันไปมองภาพวาดบนโต๊ะอีกครั้ง ฉันไม่รังเกียจหรอกนะที่จะกินเนื้ออีกาเป็นมื้อเย็น อูรี่ยนพูดอย่างเย็นชาและมองไปที่ถ่านดำ อีการู้สึกถึงความกลัวอันหนาวเหน็บที่ไหลผ่านหลังของมันไป ทันใดนั้นมันก็หันไปหาเอมี่ เอมี่สุดที่รักเพลงไหนที่เธอชอบ บอกฉันมาเลยฉันเป็นนักร้องที่ยอดเยี่ยม เอมี่เอียงหัวไปด้านข้างแล้วคิดอยู่ครู่หนึ่ง แกร้องเพลง สาวน้อยกับเห็ด ได้ไหม ถ่านดำไม่เข้าใจ เพลงอะไรนะ มันเงยหน้าขึ้นมาและเบิกตากว้าง สาวน้อยกับเห็ด เอมี่พูดซ้ำอย่างช้าๆ มันควรจะเป็นเพลงที่เอลตัวน้อยของเธอร้องออกมาเมื่อวันก่อน เห็นได้ชัดว่าอีกานั่นไม่รู้จักเพลงนี้ น่าสนใจจริงใจจริงคอรัสซูคิด ยาเบะมิยะมองดูชายชราทั้งสองคนแล้วสงสัยว่าทำไมพวกเขาถึงโกรธกันขนาดนี้แล้วทำไมพวกเขาถึงต้องพยายามทำให้เอมี่พอใจ มีแค่ไม่กี่คนในโลกนี้ที่เคยได้ยินเพลงนี้ อีกาตัวนี้ไม่มีทางร้องเพลงนี้ได้ เอมี่ทำให้มันตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก แม็กคิด เอมี่ไม่เคยได้ยินเพลงมามากนักและเพลงที่เธอรู้จักชื่อก็มีแค่เพลงนี้เท่านั้น ถ่านดำหาเรื่องใส่ตัวซะแล้ว เสียงอีการ้องโวยวายขึ้นมา ฉันไม่เคยได้ยินเพลงนี้มาก่อนเลย เธอมั่วมันขึ้นมาใช่ไหม มันตะโกน ฉันไม่ได้มั่วมันเป็นเพลงและเอลตัวน้อยของฉันก็สามารถร้องมันได้ เอมี่พูดอย่างจริงจัง ถ่านดำรู้สึกไม่มั่นใจ แต่ฉัน มันรู้สึกไม่สบายใจ อูรี่ยนมองไปที่ใบหน้ายิ้มแย้มของคอรัตซูแล้วหันไปมองนกของเขา ร้อง เขาพูดเสียงเย็นกรงเริ่มถูกเกล็ดน้ำแข็งปกคลุมในทันที ถ่านดำสั่นเทาและเริ่มร้องเพลง สาวน้อย ไปเก็บเห็ดเธอพบกับเห็ดดอกใหญ่แล้วกินมันเข้าไป จากนั้นก็เจออีกดอกและกินมัน มันเปลี่ยนเพลงนี้ให้กลายเป็นเพลงที่น่าเบื่อ เสียงของถ่านดำนั้นดีแต่เนื้อร้องผิดทั้งหมด เด็กผู้หญิงในเพลงที่ชอบแบ่งปันกลายเป็นคนตะกละที่ชอบกินเห็ด ยาเบะมิยาหัวเราะคิกคักมันเป็นครั้งแรกที่เธอเห็นอีการ้องเพลง แอละมันก็ร้องเพลงได้ค่อนข้างดี เอมี่ขมวดคิ้วในขณะที่เธอฟังหลังจากที่อีการ้องเสร็จเธอก็ส่ายหัวอย่างผิดหวัง ถ่านดำช่วยอย่าร้องเพลงอีกเลยนะทำไมแกถึงร้องเพลงได้แย่ขนาดนี้ เอลตัวน้อยของฉันยังร้องเพลงได้ดีกว่าแกอีก จากนั้นเธอก็เดินไปที่เคาน์เตอร์แล้วหยิบกล่องเพลงออกมาและกดปุ่ม ท่วงทำนองแสนไพเราะกระจายไปทั่วห้องในทันที การตะโกนของถ่านดำจะไปแข่งกับสิ่งนี้ได้อย่างไร เอลตัวน้อยของเอมี่เป็นนักร้องที่ดีที่สุด ใครจะต้องการนกโง่โง่ตัวนี้กันเอมี่ต้องการแค่นกยูงเพื่อเต้นแทนเธอเท่านั้นเอง คอรัตซูพูดพร้อมยิ้มและลูบเคราของเขา ดวงตาของถ่านดำเบิกกว้างในขณะที่มันมองไปที่เอลตัวน้อยอยู่เงียบๆหลังจากที่เพลงจบลงมันก็หันหน้าไปหาอูรี่ยนช้าๆ ฉันทำไม่ได้ถึงแม้ว่าคุณจะฆ่าฉันก็ตาม อูรี่ยนวางกรงไว้บนพื้นแล้วมองดูเอมี่ด้วยรอยยิ้มที่น่าเกลียดและขมวดคิ้ว เอมี่ถ้าหนูเป็นลูกศิษย์ของฉันหนูต้องเดินแค่ไม่กี่ก้าวเท่านั้นเพื่อไปที่บ้านฉัน หนูสามารถกลับมาที่บ้านได้ทุกครั้งที่คิดถึงพ่อ และฉันจะจ่ายค่าอาหารให้กับหนู หนูสามารถกินอะไรก็ได้ที่หนูต้องการ ดวงตาของเอมี่เป็นประกายขึ้นมาในทันที คุณจะจ่ายค่าอาหารให้หนูเหรอ ถึงแม้ว่าหนูจะกินข้าวที่บ้านนะนะ อูรี่ยนรู้สึกแปลกใจเล็กน้อยฉันลืมไปเลยว่าพ่อของเธอเป็นเจ้าของร้านอาหาร มันแปลกเล็กน้อยที่ฉันต้องจ่ายค่าอาหารให้เธอเมื่อเธอกินข้าวที่บ้าน แต่ฉันแน่ใจว่าฉันสามารถจ่ายได้ เขาพยักหน้า ใช่แล้วละแค่เอาใบเสร็จไปวางไว้ที่ร้านของฉันแล้วฉันจะมาจ่ายให้ทุกๆสิ้นเดือน ใบหน้าของเอมี่สดใสขึ้นมาทันที โอ้โห คุณปู่เต่าคุณใจดีมาก เธอต้องกินข้าวผัดหยางโจว3จาน โรวอเจียหอมัว3อันและพุดดิ้งเต้าหู้6ถ้วยทุกวันและพวกมันมีราคาแพงมาก ฉันกินเยอะเกินไปแต่ถ้าเขาช่วยจ่ายค่าอาหารของฉันฉันจะช่วยพ่อประหยัดเงินไปได้จำนวนมาก นายไม่มีความละอายใจเลยเหรอ คอรัสซูพูดพร้อมกับมองไปที่อูรี่ยน เขาใช้อาหารเพื่อล่อลวงเอมี่นั่นคือเคล็ดลับของฉัน กัดฉันสิ อูรี่ยนพูดพร้อมกับหัวเราะเยาะ เอมี่สนใจอาหารมากกว่าห้องเวทมนต์โง่ๆของแก คอรัสซูรู้สึกโกรธอยู่ในใจ อูรี่ยนฉันจะทุบตีนายให้เป็นเยื่อกระดาษเหมือนกับเมื่อ 20 ปีก่อน เขาตะคอกเสื้อคลุมสีขาวของเขาลอยขึ้นไฟเริ่มส่องประกายอยู่ในไพลินบนหัวไม้เท้าของเขา เขามาที่นี่เพื่อชักชวนแม็กและเอมี่ด้วยความจริงใจ เขามั่นใจมากว่าพวกเขาจะยอมรับข้อเสนอ เขาไม่เคยคิดเลยว่าอูรี่ยนจะพยายามขโมยลูกศิษย์ของเขาอีกครั้ง ใบหน้าของอูรี่ยนมืดลง มันจะไม่เกิดขึ้นถ้าแกไม่ได้แอบมาหาฉัน และแกเรียกตัวเองว่านักเวทระดับ10แกไม่ได้ถูกฉันตรึงไว้ในน้ำแข็งหรอกเหรอ ถ้าไม่มีอิลีน่าแกไม่มีวันอยู่มาได้จนถึงตอนนี้หรอก น้ำแข็งปรากฏขึ้นมาจากใต้ฝ่าเท้าของเขาและขยายตัวออกไปบนพื้น ทันใดนั้นบรรยากาศก็เริ่มตึงเครียด นักเวทที่ทรงพลังสองคนกำลังจะสู้กัน ใจเย็นๆคุณปู่เต่าคุณปู่คราวครึ่ง เอมี่พูดอย่างเคร่งขรึม กินพุดดิ้งเต้าหู้สักหน่อยแล้วค่อยคุยกันนะ มันจะทำให้พวกคุณอารมณ์ดีอย่าทะเลาะกันในร้านอาหารไม่งั้นหนูจะโกรธ หนูอารมณ์เสียมาก122 กินให้อร่อยนะ คำว่าพุดดิ้งเต้าหู้ไม่ได้มีความหมายอะไรกับชายชราทั้งสองคน พวกเขามองไปที่เอมี่แล้วดึงพลังของพวกเขากลับคืนมา สิ่งสุดท้ายที่พวกเขาต้องการคือการทำลายร้านอาหารของแม็ก ถึงแม้ว่าพวกเขาจะมีหนี้เก่าที่ต้องชำระสสางกันแต่พวกเขาก็รู้ดีว่าพวกเขาไม่ควรจะทำมันที่นี่ พวกเขาไม่ใช่เด็กหนุ่มที่หุนหันพลันแล่นอีกแล้วและพวกเขาต้องทำให้เอมี่มีความสุข แม็กพุดดิ้งเต้าหู้นี่เป็นเมนูใหม่เหรอ คอรัสซูถามพร้อมกับมองไปที่แม็กด้วยรอยยิ้ม ข้อเสนอของพวกเขาน่าดึงดูดพอๆกันดังนั้นตอนนี้พวกเขาจึงต้องชักจูงแม็กให้ได้ แม็กธุรกิจของนายดีมากดังนั้นอาหารที่นี่จะต้องดีมากเช่นกัน ฉันขอลองกินพุดดิ้งเต้าหู้ของนายหน่อย อูรี่ยนพูดอย่างรวดเร็ว แม็กรู้ว่าพวกเขากำลังทำอะไรเขามีพุดดิ้งเต้าหู้เพียงพอสำหรับทั้งคู่ ฉันไม่ได้วางแผนที่จะขายมันในวันนี้ แต่ฉันไม่สามารถทำให้เอมี่ลำบากใจได้ ที่จริงแล้วเขายังสงสัยอยู่ว่าพุดดิ้งเต้าหู้ของเขาจะทำให้คอรัสซูแอและอูรี่ยนพอใจได้ไหม ใช่มันเป็นเมนูใหม่แต่มันยังไม่ได้เริ่มขายอย่างเป็นทางการ พวกคุณสามารถลองกินได้ฟรีถ้าต้องการ มันมีสองรสชาติคาวและหวานพวกคุณจะเลือกแบบไหน ฉันแนะนำให้คุณเรียกเก็บเงินจากพวกเขา ระบบกล่าว วัตถุดิบไม่ได้ฟรีฉันจะบอกราคาของวัตถุดิบแต่ละอย่างให้คุณ หยุดแค่บอกราคารวมของวัตถุดิบสำหรับพุดดิ้งเต้าหู้หนึ่งถ้วยมา แม็กขัดหนึ่งในสองคนนี้อาจจะกลายเป็นอาจารย์ของเอมี่ ทำไมฉันถึงไม่ควรให้พุดดิ้งเต้าหู้กับพวกเขาฟรีล่ะ นอกจากนี้พวกเขาจะรู้สึกทึ่งกับมันและกลับมาอีกครั้ง ระบบนายขี้งกเกินไปและไม่มีวิสัยทัศน์ นายจะทำธุรกิจได้ไม่ดีหรอกนะ ระบบเงียบลงหลังจากผ่านไปครู่หนึ่งก็มีข้อความปรากฏขึ้นมาในหัวของแม็กต้นทุนของพุดดิ้งเต้าหู้ทั้งสองแบบ 40 เหรียญทองแดง ฉันคิดว่าฉันควรขายมันที่ 200 เหรียญทองแดงต่อถ้วยแม็กคิดเพราะมันดีต่อผิวดังนั้นมันจึงคุ้มค่ากับราคามันจะทำให้ผู้หญิงบ้าคลั่งอย่างแน่นอน หวาน คาว คอรัสซูแอและอูรี่ยนพูดออกมาในเวลาเดียวกัน พวกเขาแลกเปลี่ยนสายตากันแล้วนั่งลงที่โต๊ะสองโต๊ะที่อยู่ติดกัน ดวงตาของเอมี่เป็นประกายขึ้นมาในทันที พวกเขาเลือกรสชาติที่แตกต่างกัน แต่ฉันแน่ใจว่าพวกเขาทั้งสองคนจะชอบเพราะพุดดิ้งเต้าหู้ของพ่ออร่อยมาก แบบหวานดีที่สุดนักเวชชราคนนี้มีสายตาที่เฉียบแหลม ยาเบะมิยาคิดและยิ้มออกมาเมื่อเธอมองไปที่คอรัสซู แม็กพยักหน้า เอาละรอสักครู่นะ สีหน้าของเขาดูแปลกใจเล็กน้อยเมื่อเขาหันหลังไป พวกเขาตอบแบบไม่คิดเลยสักนิด ชายชราทั้งสองคนนั่งอยู่เงียบๆ พวกเขาไม่ได้พยายามพูดคุยกับเอมี่ พวกเขาเป็นคู่ต่อสู้ที่มีพลังสูสีกันและพวกเขาพบว่าพวกเขาอยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับเมื่อ 20 ปีก่อนดังนั้นพวกเขาจึงไม่แสดงความกังวลออกมา คอรัสซูมองไปที่ห้องครัวพุดดิ้งเต้าหู้คืออะไร ข้าวผัดของหยางโจวของแม็กอร่อยมากและหลายๆคนก็ชอบโรวอเจียหอมัวของเขา ดังนั้นมันก็น่าจะอร่อยและที่สำคัญคือมันถูกแนะนำโดยเอมี่ เขามาที่นี่เกือบทุกวันเพื่อดูเอมี่และกินข้าวผัดหยางโจวซึ่งอร่อยกว่าอาหารทุกอย่างในเมืองโรดู มันเป็นเหตุผลสำคัญว่าทำไมเขาถึงเลือกที่จะอยู่ที่นี่เพื่อใช้ชีวิตของเขา อูรี่ยนมองสำรวจไปรอบร้านอาหาร ร้านอาหารเริ่มเปิดทำการมาหลายวันแล้วแต่มันเป็นครั้งแรกที่เขามาที่นี่ เขาชอบการตกแต่งของที่นี่มันไม่สว่างและดูหรูหราจนเกินไป เขามองไปที่เมนูบนโต๊ะและจำได้ว่าเขาเสนอที่จะจ่ายค่าอาหารของเอมี่ เขาวางกรงนกไว้บนพื้นแล้วเปิดเมนู ทันใดนั้นเขาก็นิ่งไปในทันทีอะไรเนี่ย มีแค่สองเมนู จากนั้นเขามองเห็นราคาของพวกมันและรู้สึกตกใจ 600 เหรียญทองแดงสำหรับข้าวผัดหยางโจวหนึ่งจานและ 300 เหรียญทองแดงสำหรับโรวอเจียหอมัว น้ำยาฟื้นพลังระดับกลางหนึ่งขวดสามารถขายได้แค่10 เหรียญทองเท่านั้นมันยังไม่พอให้ฉันกินข้าวผัดสองจานเลย นี่เป็นอุบายของพวกเขาเพื่อกันฉันออกไปอย่างนั้นเหรอ อูรี่ยนเหลือบมองเอมี่มีผู้คนมากมายมาเข้าแถวรอที่หน้าประตูอยู่เสมอดังนั้นฉันจึงคิดว่าที่นี่มีอาหารที่หลากหลายและราคาสมเหตุสมผล ร้านอาหารจะยุ่งกับอาหารแค่สองเมนูได้ยังไง และที่สำคัญคือราคาของพวกมันอุกอาจมาก ฉันคิดว่าฉันไม่สามารถบ่นอะไรได้ เหรียญทองแดงหลายพันเหรียญต่อวันนั้นไม่สามารถเทียบได้กับลูกศิษย์ที่มีความสามารถ ฉันจะหาเงินส่วนนี้โดยการทำน้ำยาวิเศษระดับสูง อูรี่ยนหันไปมองครัวกลิ่นหอมจางๆของนมถั่วเหลืองลอยอยู่ในอากาศและเขายังได้กลิ่นของเนื้อตุ๋น กลิ่นหอมของเนื้อสัตว์นี้แปลกสำหรับเขาเล็กน้อย มันทำให้เขารู้สึกคาดหวัง เหมียวเหมียว ลูกเป็ดขี้เหร่ส่งเสียงขู่ใส่ถ่านดำ มันเลียมือของเอมี่และดูเหมือนว่ามันจะกลัวที่จะตกลงไปที่พื้น ลูกเป็ดขี้เหร่แกอยากเล่นกับถ่านดำไหม เอมี่ถามเบาๆ ลูกแมวพยักหน้าทันทีพร้อมกับโบกอุ้งเท้าไปมาด้วยความตื่นเต้น เข้ามาเลยถ้าแกกล้าพอ ถ่านดำพูดอย่างประหม่าพร้อมกับมองไปที่ลูกแมว เหมียวเหมียว ลูกเป็ดขี้เหร่เริ่มตื่นเต้นมากขึ้น เอาละไม่สู้กันนะ เอมี่เตือนในขณะที่เธอขอยุมอหน้ามันแล้ววางมันลงที่พื้น เอมี่ที่รักเธอช่วยอุ้มฉันสักพักได้ไหม ถ่านดำอ้อนวอนในขณะที่ลูกแมวค่อยๆคลานเข้าไปหามันพร้อมกับแยกเขี้ยว เอมี่ส่ายหัว ไม่เอา ฉันไม่อยากอุ้มนกที่ไม่มีขน แม็กเดินออกมาจากห้องครัวพร้อมกับพุดดิ้งเต้าหู้สองถ้วย เขาวางแบบหวานและแบบคาวลงตรงหน้าคอรัสซูแอและอูรี่ยนตามลำดับ พุดดิ้งเต้าหู้แบบหวานและพุดดิ้งเต้าหู้แบบคาว กินให้อร่อยนะ เขาพูดพร้อมกับกล่าวยิ้ม 123 แบบไหนอร่อยกว่ากัน มีไอร้อนลอยขึ้นมาจากพุดดิ้งเต้าหู้ในถ้วยสีขาวทั้งสองใบ ดวงตาของคอรัสซูเป็นประกายขึ้นมาทันทีในขณะที่เขามองไปที่ถ้วยตรงหน้าเขา กลิ่นหอมจางๆนี่กระตุ้นจมูกของเขา ถั่วเหลือง อาหารรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสนี้ขาวมากและถูกกราดเอาไว้ด้วยน้ำเชื่อมสีแดงทองทำให้พวกมันดูสวยงามราวกับแผ่นหยกสีขาวที่ถูกล้อมรอบไปด้วยอำพัน มันยืดหยุ่นและสั่นเล็กน้อยเมื่อแม็กวางมันลง คอรัสซูรู้สึกประหลาดใจ กลิ่นหอมของน้ำเชื่อมก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้เขาน้ำลายไหล มันน่าเย้ายวนเกินกว่าที่คนชอบกินของหวานจะต่อต้านได้ อูรี่ยนเบะปากแหวะน้ำตาลมากเกินไปจากนั้นเขาก็ก้มลงไปมองถ้วยที่อยู่ตรงหน้าเขา ใบหน้าของเขาสว่างขึ้นในทันที พุดดิ้งเต้าหู้ของเขามีเครื่องเคียงหลายอย่างและถูกกราดด้วยน้ำซอสสีแดงส้ม มันมีกลิ่นที่น่าอร่อยจริงๆ ดูน่ากินมากมันน่าจะดีอูรี่ยนคิดอย่างคาดหวัง พวกเขาตักพวกมันเข้าปากเกือบจะพร้อมเพรียงกัน แม็กเอมี่และยาเบะมิยะยืนนิ่งพร้อมกับมองไปที่ชายชราทั้งสองคนและลุ้นว่าพวกเขาจะชอบแบบไหน ตาของคอรัสซูเบิกกว้างรสชาตินี้ พุดดิ้งเต้าหู้ที่ปกคลุมไปด้วยน้ำเชื่อมละลายอยู่ภายในปากของเขา พุดดิ้งเต้าหู้นุ่มมากน้ำเชื่อมเองก็หวานแต่มันไม่ได้กลบรสชาติของพุดดิ้งเต้าหู้เลย หลังจากที่เขากลืนมันลงไปแล้วกลิ่นหอมและความหวานที่นุ่มนวลก็ยังตกค้างอยู่ภายในปากของเขา คอรัสซูมองไปที่แม็กและรู้สึกสงสัย มันน่าจะทำมาจากถั่วเหลืองแต่ถั่วเหลืองมันนุ่มละมุนแบบนี้ได้ยังไง ฉันไม่จำเป็นต้องเคี้ยวมันเลยด้วยซ้ำ มันนุ่มและชุ่มฉ่ำ น้ำเชื่อมนี่ก็หวานแต่ไม่ได้หวานจนเกินไป มันอร่อยมากเขาไม่สามารถหยุดกินได้ อูรี่ยนตกใจมากและมองไปที่ช้อนที่ว่างเปล่าในมือของเขา มันจะไปมีของที่ดีขนาดได้ยังไงกัน พุดดิ้งเต้าหู้นุ่มๆพร้อมกับรสชาติของน้ำซอสและผักดองสับสามารถเข้ากันได้อย่างลงตัว มันกระตุ้นต่อมรับรสของเขาให้ตื่นเต้นและส่งเสียงเชียร์ รสชาติที่น่าพึงพอใจยังคงติดอยู่ที่ลิ้นของเขาหลังจากที่เขากลืนมันลงไป คอรัสซูรู้ว่าแม็กทำอาหารได้ดีดังนั้นพุดดิ้งเต้าหู้จึงไม่ทำให้เขาประหลาดใจเท่ากับอูรี่ยน คนหลังนี่ไม่เคยกินอาหารที่แม็กทำมาก่อนจนกระทั่งตอนนี้ เขาชอบอาหารที่แม็กเอามาให้เขาจริงๆ เขาตักมันเข้าปากอีกครั้งแล้วรอยยิ้มก็ปรากฏขึ้นมาบนใบหน้าที่เหี่ยวย่นของเขา แม็กเองก็ยิ้มดูเหมือนนะว่าพวกเขาจะชอบมันเขารู้สึกดีเมื่ออาหารของเขาทำให้ลูกค้าของเขายิ้มได้ ติ๊ง ติ๊ง คอรัสซูแอและอูรี่ยนกินพุดดิ้งเต้าหู้เสร็จเกือบจะพร้อมกัน พวกเขามองดูถ้วยที่ว่างเปล่าด้วยความรู้สึกไม่พอใจ อูรี่ยนวางช้อนลง ฉันอยากได้พุดดิ้งเต้าหู้แบบคาวเพิ่มอีกถ้วย มันน่าทึ่งมาก เขาพูดกับแม็กด้วยความตื่นเต้น แบบหวานดีที่สุด คอรัสซูพูดพร้อมกับมองค้อนไปที่อูรี่ยน จากนั้นเขาก็หันไปหาแม็ก แม็กฉันขอพุดดิ้งเต้าหู้แบบหวานเพิ่มอีกชามได้ไหม ฉันจะจ่ายบอกราคามาเลย อาหารหวานหวานมีไว้สำหรับเด็กโตได้แล้วไอ้แก่ อูรี่ยนพูดดูถูก พุดดิ้งเต้าหู้อร่อยมากเมื่อกินกับน้ำเชื่อม นายไม่มีทางรู้หรอกว่าเวลาความหวานมันไหลลงคอไปมันรู้สึกยังไง นายมันพวกนอกรีตนายควรจะถูกมัดไว้กับเสาแล้วเผาซะ คอรัสซูพูดด้วยความโกรธและมองไปที่อูรี่ยน มีแสงสีแดงเปล่งออกมาจากหัวไม้เท้าเวทของเขา ฉันเป็นคนนอกรีต แอกสิคนนอกรีต พุดดิ้งเต้าหู้ของแท้คือแบบคาวแกไม่สามารถจินตนาการได้เลยว่ารสชาติของมันจะดีขนาดไหนเมื่อกินกับน้ำซอสและเครื่องเคียงต่างๆ อูรี่ยนพูดเสียงดังน้ำแข็งปรากฏขึ้นมาจากใต้ฝ่าเท้าของเขาอีกครั้ง อุณหภูมิรอบๆตัวเขาเริ่มลดลง แม็กมองสลับไปมาระหว่างนักเวททั้งสองคนที่กำลังโกรธ ขอโทษด้วยฉันไม่ได้วางแผนที่จะขายมันในวันนี้ ดังนั้นมันจึงไม่มีพุดดิ้งเต้าหู้เหลืออีกแล้ว พวกเขาเริ่มต้นทำสงครามระหว่างคนชอบพุดดิ้งเต้าหู้แบบหวานกับคนชอบพุดดิ้งเต้าหู้แบบคาวในโลกนี้แล้ว พวกเขามาที่นี่เพื่อเอมี่แต่พุดดิ้งเต้าหู้สามารถดึงดูดความสนใจของพวกเขาได้ ในชีวิตที่ผ่านมาของเขาผู้คนมักจะโต้เถียงกันว่าแบบไหนเป็นของแท้ด้วยการใช้คีย์บอร์ด พวกเขาจะไม่ต่อสู้กันจริงๆเพราะความขัดแย้งนี้ อย่างไรก็ตามคอรัสซูแอและอูรี่ยนนั้นพร้อมที่จะต่อสู้เพื่อความเชื่อของตัวเอง ฉันชอบแบบหวาน ยาเบะมิยาพึมพำเสียงของเธอเบาจนแทบจะไม่ได้ยินดังนั้นจึงไม่มีใครได้ยินคำพูดของเธอนอกจากตัวเธอเอง เอมี่ไม่เข้าใจความโกรธแค้นของพวกเขา พวกมันทั้งคู่อร่อยมากทำไมพวกเขาถึงต้องทะเลาะกันด้วย คอรัสซูแอและอูรี่ยนรู้สึกผิดหวังและโต้ตอบกันด้วยความโกรธ พุดดิ้งเต้าหู้จุดชนวนความโกรธของพวกเขา คอรัสซูลุกขึ้นยืน อูรี่ยนนายมันคนนอกรีต ฉันทนกับคนแบบนายมานานเกินไปแล้ว มาสู้กัน ฉันจะทุบหัวนาย เขาพูดอย่างกราดเกรี้ยวพร้อมกับชี้ไท้เท้าเวทที่เปล่งแสงของเขาไปที่อูรี่ยน อูรี่ยนเองก็ลุกขึ้นจากโต๊ะเช่นเดียวกัน ฉันไม่กลัวแกหรอกคอรัสซูฉันจะแช่แข็งแกด้วยน้ำแข็งของฉันแล้วเอาไปโยนทิ้งให้เป็นอาหารปลา เขาตอบด้วยเสียงแหบสากใบหน้าของเขาดูน่ากลัว พวกคุณจะต่อสู้เพื่อตัดสินว่าแบบไหนดีกว่ากันเหรอ เอมี่ถามอย่างสงสัย จากนั้นเธอก็ปรบมือหลังจากที่นิ่งไปครู่หนึ่งแล้วพูดว่า พวกคุณจะรออะไรกันอยู่และแค่อย่าต่อสู้กันในร้านอาหารก็พอ 124 ให้โลกทั้งใบสยบอยู่ภายใต้เท้าของแกซะ ท่าทางที่เอมี่แสดงออกมาเตือนให้คอรัสซูแอและอูรี่ยนนึกถึงอีริน่าที่ปรบมือและสนับสนุนให้พวกเขาต่อสู้กันเมื่อ 20 ปีก่อน อีริน่าสามารถเรียนรู้คาถาต่างๆได้อย่างรวดเร็วราวกับว่าเธอเกิดมาเพื่อทำมัน ดังนั้นนักเวทที่ทรงพลังที่สุดทั้งสองคนจึงต้องการรับเธอเป็นลูกศิษย์ เจ้าหญิงเอลเป็นนักเรียนที่ดีที่สุดที่พวกเขาหวังเอาไว้ เธอจะเชี่ยวชาญคาถาทั้งหมดของพวกเขาและสามารถมีชีวิตอยู่ได้นานถึง 800 ปีบางทีผู้คนอาจจะจำพวกเขาได้เมื่อเธอใช้เวทมนต์ถึงแม้ว่าพวกเขาจะจากไปนานแล้ว มันเป็นวิธีที่ดีที่จะทำให้ผู้คนจดจำ อย่างไรก็ตามราชินีเอลกลับเข้ามาแทรกแซงดังนั้นอีริน่าจึงไม่ได้เป็นลูกศิษย์ของทั้งคู่ หลังจากนั้นอูรี่ยนก็เดินทางมาที่เมืองเคออสแล้วเปิดร้านน้ำยาเวท เขาไม่กระตือรือร้นที่จะหาลูกศิษย์อีก แต่ที่เขามาเข้าร่วมการชักชวนเอมี่เพราะว่าเขาพบว่าตัวซวยของเขา คอรัตซู กระตือรือร้นที่จะทำให้สาวน้อยลูกครึ่งเอลคนนี้กลายเป็นลูกศิษย์ของเขา สาวน้อยลูกครึ่งเอลเก่งและพรสวรรค์ของเธอทำให้เขาประหลาดใจจริงใจจริงในไม่ช้าเขาก็พบว่าตัวเองต้องการที่จะรับเธอเป็นลูกศิษย์ด้วย ตอนนั้นอิริน่าไม่รู้ว่าจะเลือกอะไรดี เธอต้องการจะทุบหัวมังกรด้วยไม้เท้าและเธอก็ชอบเวทมนต์น้ำแข็งของอูรี่ยน เธอเรียนรู้คาถาสองสามอย่างจากพวกเขา แต่ก่อนที่เธอจะตัดสินใจได้เธอก็ถูกราชินีเอลพาตัวไป นักเวททั้งสองต่างก็ตำหนิอีกฝ่ายแล้วเริ่มต่อสู้กันหลายครั้ง แต่สุดท้ายมันก็ไม่สามารถทำให้อะไรดีขึ้นได้ จากนั้นพวกเขาก็ไม่เคยเห็นหน้ากันอีกเลยจนกระทั่งวันนี้ แบบคาวดีที่สุด มาสู้กับฉันสิถ้าแกกล้าคอรัตซู อูรี่ยนพูดด้วยเสียงที่แหบสากและเย็นชา เขาชำเลืองมองเอมี่ทางหางตาฉันแน่ใจว่าเธอชอบแบบคาวบางทีเธออาจจะกลายเป็นลูกศิษย์ของฉันหลังจากที่ฉันเอาชนะคอรัตซู หน้าของคอรัตซูมืดลง ไม่มีทางแบบหวานดีที่สุด เขาเองก็มองไปที่เอมี่ด้วยเอมี่ยังเป็นเด็กๆทุกคนชอบขนมหวานเธอจะชอบฉันมากกว่านี้เมื่อฉันเอาชนะอูรี่ยนได้ การต่อสู้ครั้งนี้มีความสำคัญมาก เขาเดินไปที่ประตูพร้อมกับไม้เท้าแล้วพูดว่า ตามที่นายต้องการ มาตัดสินกันเถอะไม้เท้าเวทของฉันทนไม่ไหวแล้วที่จะได้ฟาดนายอีกครั้ง อูรี่ยนเบ้ปาก เฮนั่นไม้เท้าของแกเหรอ แกคิดว่าแกยังสามารถกระโดดสูงๆเพื่อที่จะตบมังกรด้วยหัวเข่าแบบนี้นะนะ เขาหัวเราะเยาะและเดินตามคอรัตซูออกไปพร้อมกับไม้กายสิทธิ์ของเขา ท่านลอร์ดอูรี่ยนได้โปรดพาฉันไปด้วย ถ่านดำพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความกลัว ลูกเป็ดขี้เหร่กำลังยื่นเท้าเข้าไปในกรงและพยายามที่จะจับนก แต่ขาของมันสั้นเกินไป ถ่านดำพยายามอยู่ให้ห่างจากแมวมากที่สุด มันอาจจะยังเด็กแต่มันก็มีเขี้ยวและกรงเล็บ อูรี่ยนไม่สนใจนกของเขาและเดินตามหลังคอรัตซูออกไป พ่อคะเราออกไปดูกันได้ไหม เอมี่ถามอย่างคาดหวังพร้อมกับเงยหน้าขึ้นมามองแม็ก เธอไม่เคยเห็นนักเวทต่อสู้กันมาก่อน แม็กพยักหน้าด้วยรอยยิ้ม ได้เลยมาเถอะมิยาออกไปข้างนอกกัน เขาจับมือของเอมี่และเดินไปที่ประตู เขามีเวลาก่อนเปิดร้านอีก 30 นาที และแม้แต่แม็กอเล็กซ์เองก็ไม่เคยมีโอกาสได้เห็นการต่อสู้ระหว่างนักเวทระดับ10เขาจึงรู้สึกอยากรู้อยากเห็น โอเคค่ะ ยาเบะมิยาขานรับและตามเจ้านายของเธอไปอย่างตื่นเต้น เธอชอบพุดดิ้งเต้าหู้แบบหวานดังนั้นเธอจึงอยากให้คอรัสซูชนะ ประตูเปิดออกพร้อมกับเสียง ติ้ง ลูกค้าที่รออยู่ข้างนอกไม่เคยคิดว่าประตูจะเปิดออกมาเร็วขนาดนี้ เมื่อพวกเขาเห็นคอรัสซูเดินออกมาด้วยใบหน้าที่น่ากลัวพวกเขาทุกคนต่างก็พากันแหวกทางออกให้กับเขา ถึงแม้ว่าคอรัสซูมักจะมารออยู่ข้างนอกร้านอาหารของแม็กเช่นเดียวกับลูกค้าคนอื่นๆและใจดีกับเอมี่มากแต่ผู้คนก็ยังตกตะลึงกับพลังอำนาจของนักเวทหลวงคนนี้ ทำไมคอรัสซูถึงออกมาจากร้านเร็วจัง เขาดูโกรธฉันพนันได้เลยว่าเขาถูกแม็กปฏิเสธมาอีกครั้ง แม็กนี่น่าเหลือเชื่อจริงๆ ถ้านักเวทต้องการลูกของฉันนะฉันจะจ่ายเงินให้เขา500เหรียญทองทุกปีเลย ลูกค้าต่างก็กระซิบกระซาบกันพวกเขารู้สึกอิจฉาทักษะการทำอาหารของแม็กและอิจฉาที่เขามีลูกสาวที่น่ารักที่เป็นที่หมายตาของนักเวทหลวง พวกเขาอิจฉาความสำเร็จของแม็ก คอรัสซูยังเดินออกไปได้ไม่ไกลเมื่อประตูเปิดออกมาอีกครั้ง พวกเขาหันไปมองที่ประตูด้วยความแปลกใจ พวกเขามองเห็นชายชราหลังค่อมในชุดคลุมสีดำกำลังเดินออกมาอย่างช้าๆ ชั่วขณะหนึ่งพวกเขารู้สึกราวกับว่าพวกเขากำลังตกลงไปในหลุมน้ำแข็ง พวกเขารีบหันหน้าหนีอย่างรวดเร็ว นักเวทมนต์ดำ ความคิดนี้ปรากฏเข้ามาในหัวของพวกเขาในทันที นักเวทมนต์ดำนั้นไม่ได้เลือกเส้นทางสว่างหรือว่ามืด พวกเขาอาจจะเป็นคนดีและคนชั่วในเวลาเดียวกัน พวกเขาสามารถกลายเป็นนักเวทธรรมดาแต่พวกเขาก็สามารถกลายเป็นคนชั่วได้ ผู้คนต่างก็พากันหวาดกลัวพวกเขา คอรัสซูเดินออกมาที่ลานเอเดนและหยุดอยู่ห่างจากร้านอาหาร100 เมตรแล้วหันกลับไปมองอูรี่ยนต์แซฟไฟที่อยู่ที่หัวไม้เท้าของเขาเปล่งแสงสีแดงราวกับไฟฉาย อูรี่ยนต์เดินผ่านลูกค้าคนอื่นๆอย่างไม่รีบร้อน เมื่อเขาอยู่ห่างจากร้านอาหารได้เพียงแค่5 เมตรเขาก็กระทืบเท้าแล้วดอกไม้น้ำแข็งจำนวนนับไม่ถ้วนก็ปรากฏขึ้นมาใต้เขาแล้วกระจายไปยังคอรัสซูเหมือนกับเถาองุ่น ออกมา ฟอรอสดราก้อนทำให้โลกทั้งใบสยบอยู่ภายใต้เท้าของแกซะ เสียงของอูรี่ยนต์นั้นฟังดูโหดร้ายราวกับว่ามันมาจากนรก ทันใดนั้นหิมะก็เริ่มตกลงมาจากท้องฟ้าที่แจ่มใส มีเงาร่างยักษ์กางปีกอยู่ท่ามกลางหิมะ 125 กอดหนูแล้วอุ้มหนูขึ้นหน่อย เป็นเวทมนต์น้ำแข็งที่น่ากลัวมาก บางคนอุทาน พวกเขาไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเมื่อมองเห็นหิมะตกลงมาในลานเอเดน นักเวทที่สวมผ้าคลุมสีดำคนนี้ต้องมีพลังมากแน่ๆไม่งั้นเขาคงไม่กล้าท้าทายและต่อสู้กับท่านคอรัสซู พวกเขาทั้งคู่ออกมาจากร้านอาหารด้วยท่าทางโกรธเกรี้ยว เกิดอะไรขึ้นข้างในกันแน่ ลูกค้าต่างก็พากอกันถอยห่างจากนักเวทที่ทรงพลังทั้งสองคน พวกเขาไม่ต้องการถูกดึงเข้าไปในการต่อสู้ ติ๊ง ประตูเปิดออกอีกครั้งและเอมี่ที่กำลังจับมือกับแม็กก็เดินออกมา เมื่อเธอเห็นหิมะเธอก็กระโดดอย่างตื่นเต้น เธอเขย่ามือของแม็กแล้วพูดว่า พ่อคะ หิมะกำลังตก หิมะกำลังตก แม็กพยักหน้าใช่และมีมังกรอยู่ในหิมะดวงตาของเขาจับจ้องไปที่มังกรน้ำแข็งที่กำลังก่อตัวขึ้นมาบนท้องฟ้า มันเป็นมังกรตะวันตกสีเงินขาวที่มีเกล็ดสีขาวปกคลุมไปทั่วทั้งตัวและมีปีกกว้าง 20 เมตร มีเกล็ดหิมะเคลื่อนไหวอยู่รอบๆตัวของมัน มันกระพือปีกอย่างช้าๆในขณะที่มองไปที่คอรัสซูด้วยดวงตาสีฟ้าของมัน แม็กอเล็กซ์เคยฆ่ามังกรมาแล้วหลายตัวแล้ว ดาบอันหนักหน่วงของเขาตัดหัวของพวกมันออก เลือดไหลรินออกมาในขณะที่มังกรคำรามด้วยความสิ้นหวัง มันไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับเขาดังนั้นมังกรน้ำแข็งจึงไม่ได้ทำให้เขากลัวแต่มันกลับดึงดูดความสนใจของเขาแทน การที่เขาได้เจอกับมังกรมันทำให้ความกระหายในตัวของเขาตื่นขึ้นมา แม็กกำมือของเขาแน่นเมื่อไหร่ฉันจะแข็งแกร่งพอที่จะกวัดแกว่งดาบของฉันอีกครั้ง เขาเคยเล่นกีฬาผาดโผนมามากในชีวิตก่อนที่น่าเบื่อของเขา โดดร่มยืนกลับหัวบนโทรทังก้า1และใจแอนแคนยอนสวิง2การฆ่ามังกรจะเป็นความบันเทิงที่ดีที่สุดในโลกนี้ถึงแม้ว่าฉันจะไม่ชอบการต่อสู้มากนักก็ตาม ดูนั่น มังกร มังกรน้ำแข็งยักษ์ บางคนอุทานด้วยความกลัว นักเวทระดับ 8 ไม่สามารถอัญเชิญมังกรที่แข็งแกร่งแบบนี้ออกมาได้ นักเวทเสื้อคลุมดำคนนี้ต้องอยู่ระดับ 9 หรือไม่ก็ 10 ชายชราคนหนึ่งพูดขึ้นมาด้วยความประหลาดใจ เห็นได้ชัดว่าเขารู้ข้อมูลเกี่ยวกับนักเวท ยาเบะมิยะยืนอยู่ข้างหลังปากของเธออ้าออกเล็กน้อยเมื่อเธอมองเห็นมังกร มังกรมีลักษณะแบบนี้นี่เองมังกรไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับเมืองเคออสแห่งนี้แต่เมื่อก่อนเธอใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในครัวดังนั้นนี่จึงเป็นครั้งแรกที่เธอได้เห็นมังกร แม่ของเธอเคยบอกเธอเพียงแค่ครั้งเดียวเกี่ยวกับพ่อของเธอ คืนนั้นมันเป็นคืนที่หนาวเหน็บแม่ของเธออุ้มเธอไว้ในอ้อมแขนและบอกว่าพ่อของเธอตัวใหญ่มากและมักจะสวมชุดเกราะที่ทำมาจากทองคำเขาสามารถกลายร่างเป็นมังกรยักษ์ที่มีขนาด100 เมตรและพาเธอไปทุกที่ที่เธอต้องการได้ หลังจากนั้นแม่ของเธอก็ร้องไห้ทั้งคืน ยาเบะมิยะไม่ได้ถามเธอเกี่ยวกับมังกรอีกเลยนับตั้งแต่ตอนนั้น กิ้งก่าบินตัวใหญ่ ทำไมกิ้งก่าถึงบินได้ล่ะคะ เอมี่ถามแม็ก มันคือมังกรมังกรน้ำแข็ง แม็กตอบและยิ้มเอมี่ไม่เคยเห็นมังกรมาก่อนแต่ตามจริงแล้วมันก็ดูเหมือนจิ้งจกตัวใหญ่จริงๆ ดวงตาของเอมี่เป็นประกายขึ้นมาในทันที มังกร เธอพยายามเขย่งเท้าเพื่อที่จะได้มองเห็นให้ชัดขึ้นแต่กลุ่มลูกค้าก็บังการมองเห็นของเธอเอาไว้ เธอหันไปหาแม็กและกางแขนออก พ่อคะกอดหนูแล้วอุ้มหนูขึ้นหน่อยหนูอยากเห็นมังกร เธอพูดพร้อมมุ้ยปาก แม็กรู้สึกว่าหัวใจของเขาถูกละลายด้วยความน่ารักของเธอ มีลูกสาวที่น่ารักแบบนี้แล้วฉันยังจะต้องการอะไรอีก ได้เลยลูกรัก แม็กก้มลงแล้วอุ้มเอมี่ขึ้นมา ข้าวผัดหยางโจวและโรวอเจียหอมัวช่วยพัฒนาความแข็งแกร่งของเขา เขายังไม่แข็งแกร่งเท่ากับคนธรรมดา แต่เขาก็อยู่ในสภาพที่ดีกว่าตอนที่เขามีความแข็งแกร่งแค่ 1.5 หน่วยถึงแม้ว่าการอุ้มเอมี่ขึ้นมาจะยังเป็นเรื่องยากสำหรับเขาก็ตาม เจ้าตัวเล็กนี่ผิวนุ่มและหอมมาก เธอใช้สบู่กลิ่นดอกซากุระ เอมี่โอบแขนของเธอรอบคอของแม็กและหอมแก้มของเขา พ่อคือพ่อที่ดีที่สุดเลย เธอหันไปมองมังกรน้ำแข็งจากนั้นก็มองไปที่คอรัตซู ถ้ามังกรตัวนี้ช่วยคุณปู่เต่าสู้คุณปู่คราวครึ่งจะตกอยู่ในอันตรายไหมคะ พ่อคะเราควรหยุดพวกเขาหรือเปล่า แม็กส่ายหัวด้วยรอยยิ้ม ไม่ต้องห่วงพลังของพวกเขาสูสีกัน เขาตอบคอรัสซูสามารถเอาชนะมังกรได้ด้วยไม้เท้าของเขา เขาเป็นนักเวทระยะประชิดที่แข็งแกร่งที่สุด แน่นอนว่าเขาสามารถจัดการกับมังกรที่อัญเชิญออกมาด้วยเวทมนต์ได้ เขารู้สึกดีใจที่พบว่าเอมี่กำลังกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของชายชราทั้งสอง ถึงแม้ว่าเธอจะสนับสนุนให้พวกเขาสู้กันและชอบดูการต่อสู้ของผู้คนแต่เธอก็มีจิตใจที่อ่อนโยน แม็กเกิดอะไรขึ้น ทำไมท่านคอรัสซูถึงต่อสู้กับนักเวทคนนั้น พอรอยถาม ลูกค้าอื่นต่างก็หันมามองแม็ก พวกเขาไม่ได้เจออะไรแบบนี้ทุกวันในเมืองเคออส แม้แต่คนจากวิหารสีเทาก็ยังสงสัยเล็กน้อยกับสถานการณ์นี้ พวกเขาออกมาจากร้านอาหารและเริ่มต่อสู้กัน เกิดอะไรขึ้นในร้านอาหาร พวกเขาสงสัย เพราะว่าพวกเขามีความคิดเห็นที่แตกต่างกันเกี่ยวกับรสชาติของพุดดิ้งเต้าหู้ที่ดีที่สุด เอมี่อธิบาย พวกเขารู้สึกสับสนพุดดิ้งเต้าหู้ เมนูใหม่ นักเวทที่ทรงพลังทั้งสองคนกำลังต่อสู้กันเพราะรสชาติของอาหารเหรอ โมไบเปิดประตูร้านของเขาออกมาลมหนาวที่พัดมาทำให้เขาตัวสั่น เขาเงยหน้าขึ้นและมองเห็นมังกรน้ำแข็ง มังกรเหรอ โทรทังกา โทรทังกา เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งในนอร์เวย์ มีลักษณะเป็นแผ่นหินที่ยื่นออกไปจากหน้าผาเหนือทะเลสาบ โดยมีความสูงเหนือทะเลสาบถึง 700 เมตร Giant Canyon Swing Giant Canyon Swing เครื่องเล่นเอ็กซ์ตรีมชนิดหนึ่งในรัฐโคโลราโด สหรัฐอเมริกามีลักษณะเป็นชิงช้าขนาดใหญ่ตั้งอยู่บนหน้าผาสูง นั่งได้ประมาณ 4-6 คนและแกว่งด้วยความเร็ว 81 กิโลเมตร ชั่วโมง ที่ความสูงประมาณ 400 เมตรเหนือแม่น้ำโคโลราโด